ไม่ได้เป็นนักบินมากูไม่ได้จับฉลากมาเป็นผู้พันนะ กูฟังเสียงกระสุนปืนเนี่ยกูฟังออกหมดกูเคยปะทะข้าศึกนะกูเคยเอาคนฆ่าแล้วใส่ถังเผานะ ไอ้ห่า กูฟังเสียงปืนออกแม้แต่ปืน SK เนี่ยกูใช้ตั้ง100 ปีอายุ21 ขวบนะกูจบ3 ปีเนี่ย กูรู้หมดไอ้ห่า ผู้บังคับหมู่ทั้งนั้น ไม่ใช่ฝีมือพลทหารนะ นี่คือฝีมือผู้บังคับหมู่มึงต้องสอนทหารอะไรอย่างงี้แต่ถ้ามึงทหารแม่งขึ้นลูกเรื่องเงี้ย เนี่ย ลูกเลื่อนไปไง ลูกเลื่อนไม่สนิท ถ้ามึงทำอย่างเงี้ย คนที่จะเห็นเนี่ยคือหมอหมูเล็กหมอหมูเล็ก
ครับ
มึงคนรับผิดชอบทั้งหมดที่กูตบทหารเนี่ย
สอนมันแล้วครับ ตอนเย็น
มึงก็ต้องกำกับดูแลดิชอกแม่งไปดิ เอาดูมันทำใหม่ดิออกมา